จิ้งจกกับผีเสื้อกลางคืน ณ บ้านหลังหนึ่งในชนบทอันเงียบสงบ ใต้ชายคาที่เริ่มเก่าผุพัง มีจิ้งจกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ชื่อของมันก็คือเจ้าแบล็ก มันเป็นจิ้งจกที่มีนิสัยชอบสังเกต และชอบนอนเงียบๆมองดูโลกจากเพดาน คืนหนึ่งขณะที่พระจันทร์ส่องสว่างอ่อนๆ เจ้าแบล็กกำลังนอนพิงไม้เก่าๆอย่างสบาย ทันใดนั้น ผีเสื้อกลางคืนตัวหนึ่งก็บินเข้ามาในบ้าน มันชื่อว่ามิดไนท์ มิดไนท์บินวนรอบหลอดไฟด้วยความหลงใหล ปีกของมันกระพือทีๆ และสายตาจับจ้องไปที่แสงไฟกลมสว่างตรงหน้าราวกับถูกสะกด เจ้าแบล็กจึงร้องเตือน เจ้าผีเสื้อ อย่าเข้าใกล้แสงไฟนะ มันร้อนและอันตรายมาก แต่มิดไนท์หัวเราะเบาๆ และพูดว่า แสงสว่างนั้นสวยเหลือเกิน ข้าไม่กลัวหรอก ข้าอยากบินเข้าไปให้ใกล้ที่สุด เจ้าแบล็กขมวดคิ้ว แม้จะไม่มีคิ้วก็ตาม แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ข้าเห็นผีเสื้อกลางคืนหลายตัวแล้ว พวกมันก็บินวนๆรอบไฟเหมือนเจ้า แล้วสุดท้ายก็ตกลงมาถูกไฟลวกหรือหมดแรง แต่เจ้ามิดไนท์ไม่ฟัง เจ้าไม่เข้าใจหรอก แสงไฟนั้นดึงดูดใจข้า ข้ารู้สึกเหมือนเป็นอิสระ และมีความหมายเมื่ออยู่ใกล้มัน มันพูดจบก็บินเข้าไปใกล้หลอดไฟมากขึ้น มากขึ้น ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น แล้วก็ปีกของมันสัมผัสกับหลอดไฟที่ร้อนจัดเข้า มิดไนท์ร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะร่วงลงตกลงมา เจ้าแบล็กรีบไต่ลงมาใกล้ๆ มันพูดอย่างนุ่มนวล ข้าเตือนแล้วนะเพื่อนเอ๋ย บางครั้งสิ่งที่ดูสว่างสวยงามก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะ มิดไนท์พูดเบาๆ ขณะซุกตัวพักใต้เงาโต๊ะ ข้า ข้าเข้าใจแล้ว บางที ความหลงใหลโดยไม่ฟังใคร ก็อาจจะพาข้าไปสู่สิ่งที่เจ็บปวดได้ เจ้าแบล็กยิ้มและเล่าเรื่องราวของผีเสื้อตัวอื่นๆที่เคยมา บางตัวโชคดี บางตัวโชคร้าย มิดไนท์นอนฟังไปด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย มันเริ่มรู้สึกว่าการได้ฟังคำเตือนจากผู้อื่นบ้าง ก็อาจจะช่วยให้เราปลอดภัยกว่าเดิม แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ สิ่งที่ดูดีจากภายนอก อาจไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป การฟังคำเตือนของผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์ คือการเรียนรู้ที่ทำให้เราไม่ต้องเจ็บปวดด้วยตนเอง